สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ4วิธีลดความดันสูงโดยไม่ใช้ยา ก่อนอื่นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังหาวิธีลดความดันโดยไม่ใช้ยาอยู่ เดี๋ยวเราลองมาดูผลลัพธ์ของคนที่ใช้วิธีนี้ในการลดความดันกันก่อนนะครับ โรคความดันสูงเป็นโรคที่มักไม่แสดงอาการให้ทราบ แต่เป็นโรคที่อันตรายมากเลยนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ทานยาลดความดันสูงมาเป็นเวลานาน และทานยาแล้วความดันไม่ลด เพราะสาเหตุของการทานยาแล้วความดันไม่ลดนั้น ส่วนมากเกิดจากภาวะหลอดเลือดแข็งตัว หรือมีภาวะหลอดเลือดตีบจากไขมัน เมื่อทานยาเข้าไปแล้ว ตัวยาไม่สามารถช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวหรือยืดหยุ่นได้ ค่าความดันจึงไม่ลดลงนั่นเองครับ และหากปล่อยไว้นาน จะทำให้หลอดเลือดอุดตันและแตกได้หากเกิดที่หลอดเลือดสมองก็จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาต และหากเกิดกับหลอดเลือดหัวใจ ก็จะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตหรือหัวใจวายได้ครับ ซึ่งผลข้างเคียงของยาลดความดันที่มักเกิดกับผู้ป่วยความดันสูงคือ อาการปวดหัว ปวดเมื่อยตามตัว หรือเวียนหัวคลื่นไส้ครับ เพราะเมื่อทานยาลดความดันเข้าสู่ร่างกายแล้ว ตัวยาจะทำหน้าที่กระตุ้นการขยายตัวของหลอดเลือด เพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น และเมื่อผู้ป่วยทานยาลดความดันเป็นเวลานาน หลอดเลือดก็จะมีการกระตุ้นให้ขยายตัวอยู่บ่อยๆ ส่งผลให้หลอดเลือดเกิดการอักเสบได้ จึงเกิดอาการปวดตามมานั่นเองครับ ถ้าเราลองสังเกตดีๆ หลังจากที่เราทานยาลดความดันสูงเข้าไปแล้ว เมื่อยาออกฤทธิ์ ค่าความดันก็จะลดลงเป็นปกติ แต่พอฤทธิ์ของยาหมดก็ทำให้ค่าความดันกลับมาสูงอีกได้ นั่นก็เป็นเพราะสาเหตุที่ทำให้ความดันสูงอย่างไขมันอุดตันในหลอดเลือดยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนั่นเองครับ แล้วเราจะลดความดันให้เป็นปกติได้ยังไง อย่างที่ผมบอกครับว่า ค่าความดันเกิดจากภาวะหลอดเลือดตีบจากไขมันร้าย หรือที่เราเรียกว่า LDL ดังนั้น หากเราสามารถกำจัดไขมันร้าย และฟื้นฟูหลอดเลือดให้กลับมาแข็งแรงได้ เราก็จะสามารถหายจากโรคความดันสูงได้นั่นเองครับแล้วเราจะสามารถกำจัดไขมันร้ายได้ยังไง วันนี้ผมมี 4 วิธีง่ายๆมาแนะนำให้ครับ วิธีที่ 1 คือการควบคุมอาหาร โดยการทานอาหารที่มีโซเดียมสูง หรือรสเค็มจัดให้น้อยลง รวมถึงอาหารที่มีไขมันสูงอย่างของทอด ของมัน หากงดได้ ควรเปลี่ยนไปทานอาหารประเภทต้มแทนนะครับวิธีที่ 2 คือการออกกำลังกายและควบคุมน้ำหนัก ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่คุณหมอส่วนใหญ่แนะนำให้ทำกันอยู่แล้วครับ เพราะการออกกำลังกายจะช่วยกำจัดไขมันในร่างกายเรานั่นเอง โดยควรออกกำลังกายอย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ เป็นการเดินหรือการทำงานบ้านก็ได้นะครับ และผู้ป่วยความดันสูงไม่ควรออกกำลังกายหนักจนเกินไป วิธีที่ 3 คือการควบคุมอารมณ์และความเครียด พูดง่ายๆก็คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอและทำจิตใจให้สบายนั่นแหละครับซึ่งต้องบอกตรงๆว่าทั้ง 3 วิธีนี้ผู้ป่วยความดันสูงที่ผมดูแลมาส่วนใหญ่ไม่สามารถทำได้ครับด้วยความจำเป็นในการทำงานบ้างไม่มีเวลาบ้างและเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าอาหารบ้านเรานั้นค่อนข้างหลากหลายผู้ป่วยความดันสูงส่วนใหญ่จึงไม่สามารถฝืนใจได้และคิดว่าการทานแค่ครั้ง2ครั้งคงไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยครับเพราะการทานเข้าไปนั้นเกิดการสะสมในร่างกายได้ง่ายแต่การกำจัดออกจากร่างกายนั้นเป็นเรื่องที่ยากกว่าครับดังนั้นผมจึงมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นมาแนะนำนั่นคือวิธีที่ 4 ครับผมเรียกวิธีนี้ว่าหนามยอกเอาหนามบ่งมันคือการทานไขมันดีหรือ HDL เข้าสู่ร่างกายเพื่อให้ไขมันดีดูดจับไขมันร้ายในหลอดเลือดแล้วทำลายทิ้งนั่นเองครับหรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ LDL เปรียบเหมือนขยะและ HDL ก็คือรถเก็บขยะนั่นเองเมื่อเราทานไขมันดีเข้าสู่ร่างกายจนมีปริมาณที่เพียงพอเราก็จะสามารถช่วยกำจัดไขมันร้ายในร่างกายได้โดยค่าไขมันดีที่อยู่ในเกณฑ์ปกติของคนเราผู้ชายจะอยู่ที่ 40-50 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรส่วนผู้หญิงจะอยู่ที่ 50-59 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรและค่า LDL ที่อยู่ในเกณฑ์ปกติคือต้องน้อยกว่า 130 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรครับเพียงเท่านี้ก็จะช่วยควบคุมค่าความดันให้เป็นปกติได้แล้วครับแล้วเราจะทานไขมันดีจากที่ไหนล่ะหลายคนคงคิดแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับไขมันดีส่วนมากจะเป็นไขมันจากพืชเช่นน้ำมันเมล็ดทานตะวันน้ำมันถั่วดาวอินคาน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันมะกอกครับหลายๆคนคงคิดว่ามันยุ่งยากใช่ไหมครับเพราะการที่เราจะทานน้ำมันพวกนั้นแบบสดๆคงเป็นเรื่องยากสำหรับใครหลายๆคนหรือเราจะเอามาปรุงอาหารความร้อนจากไฟก็ทำให้ประโยชน์และคุณค่าทางอาหารลดลงอีกแล้วแบบไหนล่ะถึงจะง่ายสำหรับเราผมขอแนะนำเป็นการทานพวกอาหารเสริมสกัดเย็นจากพืชให้น้ำมันเลยครับเราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยเดี๋ยวนี้มีการนำมาผลิตเป็นอาหารเสริมเยอะแยะมากมายเลยเพียงแต่เราต้องดูให้ดีๆว่ากระบวนการผลิตนั้นได้มาตรฐานหรือไม่มีการจดทะเบียนอย.อย่างถูกต้องหรือไม่หรือสารสกัดที่ใส่เข้าไปนั้นมีความเข้มข้นเพียงพอไหมไม่งั้นคุณอาจต้องทานหลายยี่ห้อจึงจะเห็นผลทำให้เสียเงินเพิ่มขึ้นด้วยครับแต่ถ้าคุณไม่รู้จะเลือกซื้อยังไงผมเองก็มีมาแนะนำด้วยครับนั่นคือ Balance P ตัวนี้เลยครับเพราะผมได้ทดลองกับผู้ป่วยที่มีค่าความดันสูงมาแล้วว่าสามารถลดความดันได้จริงหลังทานต่อเนื่องเพียง 14 วันและสามารถปรับสมดุลของค่าความดันให้เป็นปกติได้เมื่อทานต่อเนื่องเป็นเวลา 3-4 เดือนครับนั่นก็เป็นเพราะ Balance P มีน้ำมันสกัดเย็นเข้มข้นจากพืชถึง 9 ชนิดซึ่งเพียงพอในการที่ร่างกายจะนำไปใช้กำจัดไขมันร้ายในหลอดเลือดสารสกัดที่ใส่เข้าไปใน Balance P นั้นมีดังนี้ 1. น้ำมันถั่วดาวอินคาน้ำมันถั่วดาวอินคามีกรดไขมันโอเมก้า 3 6 9 และสารต้านอนุมูลอิสระน้ำมันถั่วดาวอินคาไม่ใช่ยารักษาโรคครับแต่มีสรรพคุณช่วยรักษาโรคต่างๆได้เช่นช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ลดคอเลสเตอรอลตามผนังหลอดเลือดป้องกันหลอดเลือดอุดตันลดความดันโลหิตสูงลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ ลดการเกิดเส้นเลือดในสมองแตก ช่วยป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือด ปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งต่างๆครับ 2. น้ำมันเมล็ดทานตะวัน มีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่าเมล็ดพืชทั่วไป ประกอบด้วยวิตามิน E วิตามิน B วิตามิน D โปรตีน และแหล่งรวมของไขมันดีสูงชนิดไม่อิ่มตัว มีงานวิจัยทั้งในไทยและต่างประเทศว่า สามารถลดไขมันในเลือด ลดความดันโลหิตสูง ลดคอเลสเตอรอล บำรุงหลอดเลือดหัวใจ บำรุงตับและไตได้เป็นอย่างดี 3. น้ำมันเมล็ดแฟลกมีโอเมก้า 3 และ 6 ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ โรคมะเร็ง ช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือด ลดการแข็งตัวของหลอดเลือด ลดไตรกลีเซอไรด์ลดความดันโลหิตสูง ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจวายได้ 4. น้ำมันรำข้าว มีไขมันดีสูง และมีสารที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของอินซูลิน ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดไขมันร้าย เพิ่มไขมันดีในร่างกาย ลดความดันโลหิตสูง ต้านการอักเสบ 5. น้ำมันงาดำ มีสารเซซามีและ HDL สูง มีโอเมก้า 3 6 9 วิตามิน B และแคลเซียม ช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกาย ป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันโรคเหน็บชาและตะคริว 6. น้ำมันมะกอก มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนและเชิงเดี่ยว ช่วยลดระดับไขมันร้ายในร่างกายลง ลดความดันโลหิตสูง บำรุงหลอดเลือดหัวใจ บำรุงความจำ ป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง 7. น้ำมันกระเทียม มีความนิยมนำมาผลิตเป็นยารักษาโรคมากในปัจจุบัน เพราะน้ำมันกระเทียมสามารถลดไขมันในเลือด ลดความดันโลหิตสูง ลดไขมันพอกตับ ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น เสริมสร้างภูมิต้านทาน ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจหรือสมองขาดเลือด กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาว ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งได้ 8. น้ำมันงาคีมอน มีโอเมก้า 3 มากกว่าปลาทะเลน้ำลึกถึง 15% และมีโอเมก้า 6 รวมถึงกรดไขมันดีที่ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดไตรกลีเซอไรด์ รักษาและต้านอาการอักเสบของร่างกาย ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น และตัวสุดท้ายตัวที่ 9 คือโคเอนไซม์ Q10 ช่วยสร้างพลังงานให้กับอวัยวะในร่างกายที่ต้องการพลังงานสูงเช่น หัวใจและสมอง โคเอนไซม์ Q10 ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง ช่วยให้หัวใจแข็งแรง ลดภาวะร่างกายดื้อต่ออินซูลิน ลดการเกิดโรคความดันโลหิตสูง จะเห็นได้ว่า Balance P ผลิตมาเพื่อแก้ปัญหาของโรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือด โรคเบาหวาน น้ำตาลในเลือดสูง และดูแลระบบการทำงานของหลอดเลือดโดยเฉพาะเลยครับ Balance P ได้รับการผลิตจากโรงงานมาตรฐานระดับสากล และขึ้นทะเบียนอย.อย่างถูกต้อง ผมจึงแนะนำ Balance P ให้กับคนที่มีปัญหาโรคความดันโลหิตสูงได้ทาน และผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นที่น่าพึงพอใจอย่างมากครับ หลังจากฟังมาถึงตรงนี้แล้ว หากท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมของ Balance P สามารถกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิป เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมของ Balance P ในเว็บไซต์ได้เลยครับ หรือสายด่วนที่เบอร์ 082-165-3391 ได้เลยครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 และโปรโมชั่นซื้อ 4 แถม 2 สำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ ฝากทิ้งท้ายกันไว้สักเล็กน้อยสำหรับผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงที่ต้องการหยุดทานยา ควรปรึกษาแพทย์ที่รับการรักษาก่อนนะครับ ไม่ควรหยุดทานยาเองทันที เพราะสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักเป็นสิ่งมีค่ามาก อย่ารอให้สายเกินแก้ พอถึงตอนนั้นอาจไม่ทันแล้วครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ